สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาไปดูงานขุดที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมกันนะครับ ที่แปลงนี้เป็นบ้านสวนนอนไร่นอนนาของพี่หนุ่มแล้วก็พี่บานนะครับ ที่เราเห็นตอนนี้คือแปลงผักที่ถูกปลูกขึ้นมาในช่วงโควิดรอบที่2นะครับ พี่หนุ่มกับพี่บานเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็น ชาวสวนนะครับ จะมีธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่ก่อนแล้ว แปลงตรงนี้จึงเป็นแปลงทดลองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบการปลูกพืช เพื่อที่จะใช้สร้างเป็นอาหาร ส่วนตรงนี้คือแปลงขนาดใหญ่ที่จะทำต่อไปในอนาคตครับ นอกจากแปลงผักแล้วก็ยังมีกล้วย มีมะม่วง มีพืชชนิดอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลผลิตแล้วครับ มุมนี้จะเป็นไม้ประดับนะครับ จะเป็นกล้วยไม้เป็นเฟิร์นที่ชอบน้ำ อันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อความสวยงามครับ ดูบรรยากาศในสวนเสร็จแล้วก็ไปดูงานของเรากันต่อเลยนะครับ งานของเราก็จะเริ่มต้นโดยการขุดบ่อวงกลมนะครับ เราก็จะต่อเชื่อมด้วยคลองไส้ไก่ คดเคี้ยวไปตามพื้นที่ด้านหลังครับ มาดูภาพมุมสูงโดยรวมของสวนกันนะครับ บ่อสองลูกที่มุมด้านล่างซ้ายที่เราเห็นคือบ่อปลาที่ถูกขุดไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมาอีก2วันนะครับ เราก็ทำบ่อวงกลมแล้วก็คลองเสร็จไปเรียบร้อยครับ ขั้นต่อไป ตรงนี้เราจะขุดเป็นสระฟรีฟอร์มนะครับ โจทย์ของเราคือ ต้องไม่เอาต้นไม้ออกครับ ดังนั้นสระฟรีฟอร์มก็จะอยู่ล้อมรอบต้นไม้เลย ตรงกลางที่เป็นต้นไม้เนี่ยเราก็จะสร้างเป็นเกาะขึ้นมาครับ ไปดูภาพมุมสูงกันครับ ตอนนี้รถขุดก็เปิดหน้าดินในชั้นแรกออกไปแล้วนะครับ ลึกที่1เมตรครับ เพื่อที่จะสร้างรูปร่างของสระฟรีฟอร์มลูกนี้ครับ พอพื้นที่ของเราเหลือน้อยนะครับ สังเกตดูคือเราไม่สามารถยืนรถได้เต็มแท็กแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดเรายืนเต็มแท็กเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเอื้อมไปขุดดินแล้วก็เหวี่ยงดินออกมาให้พ้นจากพื้นที่ที่เราทำงานได้ ก็คนขับต้องค่อยๆทำไปครับ นี่คือ slope ที่เราตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เกาะกลางของพื้นที่เนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ในการขุดเนี่ยก็ต้องมีการแต่งพื้นที่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดครับ คนขับของเราก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำงานไปนะครับ ในช่วงนี้เราจะไม่เร่งงานครับ เดี๋ยวมาดูภาพมุมสูงพื้นที่โดยรอบกันครับ เราก็จะได้รูปร่าง สระฟรีฟอร์มลูกนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ยังมีงานต่อไปนะครับ คือสระลูกสี่เหลี่ยมที่เราสูบน้ำเตรียมเอาไว้ ถึงตอนนี้รถขุดก็เริ่มขุดทำความลึกให้สระฟรีฟอร์มที่เป็นเกาะกลางนะครับ มีการขยายขอบสระออกมานิดหน่อย เพื่อให้เป็นรูปเป็นร่างที่สวยงามมากขึ้นครับ ตอนนี้รถขุดก็สามารถ สวิงตัวได้เต็มที่แล้วนะครับ งานก็จะเร็วขึ้น เราจะให้ดูภาพหลายๆมุมนะครับ เริ่มจากมุมด้านข้างครับ แล้วก็นี่คือมุมบนครับ ก็จะได้รูปร่างของสระฟรีฟอร์มออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้สระฟรีฟอร์มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาดูภาพรวมที่ขุดเสร็จไปเรียบร้อยครับผม บ่อวงกลมต่อด้วยคลองไส้ไก่เชื่อมออกมาหาสระฟรีฟอร์ม แล้วก็สร้างเกาะกลางล้อมต้นไม้เอาไว้ ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับ ส่วนดินทั้งหมดที่เอาขึ้นมาเนี่ย เราจะเหวี่ยงขึ้นด้านข้างเพื่อที่จะใช้ทำถนนนะครับ เดี๋ยววันถัดไปเราจะพาไปดูงานขุดแก้ไขสระสี่เหลี่ยมที่มีอยู่ก่อนหน้านะครับ นี่คือสระสี่เหลี่ยมที่เราสูบน้ำออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความลึกของสระเดิมๆลูกนี้อยู่ที่ 3 เมตรครึ่งครับ แล้วเราก็ต้องการที่จะขุดทำความลึกเพิ่มขึ้นอีก 3 เมตรครึ่ง เพื่อที่จะ ให้สระลูกนี้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ก็ยิ่งขุดลึกดินยิ่งแข็งครับ การยืนรถของเราก็ค่อนข้างจะลำบากครับ นี่คือ slope ที่เราตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ ขอบสระครับ ในการทำงานเราก็จะเช็คภาพมุมสูงกันทุกวันนะครับ ก็เริ่มเห็นรูปร่างสระฟรีฟอร์มชัดเจนขึ้นครับ ส่วนตรงนี้ส่วนที่เราขุดไปก่อนเนี่ยก็จะเริ่มมีน้ำซึมออกมาอยู่เรื่อยๆ น้ำค่อนข้างจะใสมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูรถขุด ทำงานกันต่อเลยนะครับ การเบี่ยงดินขึ้นมาจากจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยแล้วก็ดินขึ้นมายังขอบสระเนี่ย เราเหวี่ยงดินขึ้นมาค่อนข้างจะยากครับ ก็ต้องใช้เวลาในการทำงานเพิ่มขึ้นครับผม สระลูกนี้ลูกเดียวเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ตรงนี้5วันนะครับ เพื่อจะขุดทำความลึกแล้วก็ปรับแต่งขอบสระทั้งหมด ให้มีตะพักเพิ่มขึ้นมาอีก4ชั้นนะครับ ดูภาพมุมนี้แล้วสระค่อนข้างที่จะลึกมากเลยครับ ตอนนี้สระก็ถูกขุดจนแล้วเสร็จแล้วนะครับ มาดูภาพมุมสูงกันครับ ถึงตรงนี้ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าทำไมเราถึงต้องพยายามขุดสระลูกนี้ให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มาดูการวิเคราะห์พื้นที่เบื้องต้นกันครับ จากการสำรวจเนี่ยเราทราบอยู่ก่อนแล้วว่ามีการถมดินด้านหน้าของพื้นที่นะครับ ดังนั้นพื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะคือจุดที่ต่ำที่สุดของพื้นที่ครับ ดังนั้นเราจะใช้ เส้นความลาดชันเนี่ย เพื่อที่จะหาทิศทางการไหลของน้ำที่จะไหลมาด้านหลังนะครับ นี่คือจุดที่น้ำจะไหลลงมาครับ ดังนั้นเราก็จะต้องสร้างจุดรับน้ำไว้ที่บริเวณนี้ครับ เราก็จะขุดเป็นบ่อ วงกลมไว้นะครับ ตามด้วยสระฟรีฟอร์มลูกที่2และเชื่อมกันด้วยคลองไส้ไก่ ส่วนถัดมาคือสระลูกเดิมที่เป็นสระสี่เหลี่ยม ตรงนี้เราจะปรับให้เป็นสระฟรีฟอร์ม แล้วก็เชื่อมต่อกับสระลูกที่2ด้วยการฝังท่อครับ นี่คือเหตุผลทั้งหมดครับว่าทำไมเราถึงต้องขุดสระลูกที่3เนี่ย ให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และดินส่วนใหญ่ที่เราขุดขึ้นมาก็จะถูกใช้ทำถนนด้านหลัง เพื่อเชื่อมต่อถนนที่มีอยู่ก่อนแล้วรอบพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ขุดออกมาเสร็จก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ เมื่อเราทำงานตามแผนงานที่วางไว้ พื้นที่ที่ขุดออกมาก็จะตรงตามความต้องการของเจ้าของที่มากที่สุดครับ มาดูคนขับของเรากันบ้างนะครับ นี่คือพี่จิตร คนขับรถคันเหลืองคันนี้นะครับ ตอนนี้มีออยเลอร์เข้ามาช่วยดูแล รถเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ยังอยู่ในขั้น ทดลองงานครับ ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าออยเลอร์ของเราจะสามารถ turn pro ได้หรือเปล่า ส่วนคันนี้คือรถของคนขับนะครับ นี่คือน้ำพักน้ำแรงตลอดระยะเวลา 6 ปีที่อยู่ด้วยกันมา ก็เป็นความภูมิใจของคนขับครับ ตั้งแต่พี่จิตรมาขับรถให้เรา 6 ปีเนี่ย เรายังไม่เคยเปลี่ยนคนขับเลยนะครับ ถึงตอนนี้ก็ต้องพักกินข้าวกลางวันกันก่อนครับ พักกินข้าวกันเสร็จรถก็ต้องกลับมาทำงานต่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บงานแล้วก็ปรับระดับของพื้นที่โดยรอบทั้งหมดครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรในการเก็บงานครับ แล้วงานก็ลากยาวมาจนถึงช่วงกลางคืนนะครับ ตรงนี้พี่จิตรขออาสานะครับ ที่จะทำงานในช่วงกลางคืนเพิ่มเพื่อที่จะให้งานแล้วเสร็จตามกำหนดครับ อันนี้ไม่ใช่การบังคับกันนะครับ เป็นความเต็มใจของคนขับครับ เราก็เลยได้บรรยากาศในช่วงกลางคืนมาฝากให้ดูกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว ก็หาดูกันยากพอสมควรครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปลายฤดูหนาวนะครับ อากาศที่นครพนม บางวันก็ยังเย็นจัดอยู่ครับ ก็ชมบรรยากาศในตอนกลางคืนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เราใช้เวลาเก็บงานแล้วก็ปรับแต่งพื้นที่ทั้งหมดเพิ่มขึ้นมาอีก 2 วันครับ ก็จะมีงานที่เพิ่มขึ้นมาให้เราคือ สระบัวรูปหัวใจนะครับ อันนี้คืองานที่เราขุดเพิ่มเติมแล้วเราไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ทำงานนะครับ ถัดมาฝั่งขวามือด้านบนก็จะเป็นแปลงนาเล็กๆครับ ถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็นแปลงผักครับ ตอนนี้งานทั้งหมดก็แล้วเสร็จ 100% แล้วนะครับ เราก็จะให้ชมภาพมุมสูงกันไป ให้ต่อเนื่องเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มกับพี่บันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ดูแลทีมขุดเป็นอย่างดี ถึงตรงนี้เราก็พร้อมที่จะส่งมอบพื้นที่คืนให้เจ้าของที่แล้วนะครับ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ